หัวใจบนหัวใจบนหัวใจบนเออหัวใจบน
โคลาทีนึงครับ
โอ้โหโอ้คิวคิวคุณโฟกัสเกมนิดนึงครับคิวโอ้โหไม่ไหวนะ
โลกโลก
คนตายสั่งคนตายสั่ง เติมถูกเติมไวปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเติมกับร้าน Richman Shop add ไลน์ Richman Shop อย่าลืม add นะครับผม อย่าลืมเติมกัน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกคนไปลง tanatos ดีเจชั้นสามนะครับ ทุกคนต้องมีโค้ดในการสั่งนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
ไม่มุนชนแก้วหน่อยดิโอ้โหตายแล้วตายแล้ว
เต้นฮิวเต้นฮิวเต้นฮิวด้วยเต้นฮิวด้วย
ระเบิดระเบิดนอกเลขเลขแปด
เข้าเข้าเข้าเต้นฮิวเต้นฮิวเข้าเร็วเข้าเข้าเข้าหัวใจนอก
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
มุนจูนทำอะไรอยู่มุนจูนเห็นเลย
หมุนยืนออกออกไปออกไปสีเหลืองออกไปสีเหลืองออกไป
ระเบิดระเบิดเต็มเข้ามา ออกออก
อยู่ใจไม่ทัน
ออกปุ้มชุบแล้วผมชุบแล้ว
เชี่ยแล้วแต่ตาย
โอ้โห
มุนจูนมึงโอเคยังเนี่ยมึงรู้สึกไม่ค่อยมีสตินะฮะมุนจูนนะฮะนี่ เล่นเกมต้องมีสตินิดนึงนะฮะโอ้คิวคิวคุณโฟกัสเกมนิดนึงครับคิวโอ้โหไม่ไหวนะฮะเข้าเข้าออกออกเนี่ย
มามา
บอกเลยถ้าผมสีถ้าผมสีม่วงรอบนี้ผ่านแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคเฮ้ยผมม่วงว่ะ
ผมเหลืองว่ะจบแล้วบอกเลยถ้าผมสีถ้าผมสีม่วงรอบนี้ผ่านแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
มีพิมพ์อยู่ข้างนอกว่ะพี่ตุ่นมายิง
เรา
ขยับน้อย
ขยับไม่ได้อีกแล้วแพ้ตาย
ไม่มูดอีกแล้วโอ้โหจบแล้ว
มันขยับไม่ได้อะพี่ไปทางซ้าย
วิ่งตามกูทำไมล่ะแล้วมึงวิ่งมาก่อนมึงก็จะวิ่งตามกูมาอีกมุน
บ้าใช่
แล้วอะครับทุกคน
ตายแล้ว
หมูตุนศพหนึ่งหมูตุนศพหนึ่ง
วงซ้อนวงซ้อน
สไปซี่ศพสอง
เลยเนี่ยหัวใจ
เอาใหม่เอาใหม่
ปล่อยเอาใหม่ไม่เปลืองปั๊มนะ
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ เลือดน้อยน้อย หมูตุนตายแล้ว
ไม่ไม่ต้องชุบกูนะไม่ต้องชุบกูนะกูเป็นคนสั่งเดี๋ยวกูสั่งให้เออสุดยอดนะ
เฮ้ยผมสีม่วงเอาเว้ยขอแต่
ใครไม่ออกวะน่ะ
เข้าอย่าเข้า
เอาผมรีบอะครับขอโทษขอโทษ
เบบี้แพนด้า
ศพแรกเพิ่งศพแรก
จบแล้ว
เพิ่ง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 ศพแรกผมมีคลิปหลักฐานผมมีคลิปหลักฐานเพิ่งศพแรกจากที่เล่นมาทั้งหมด
ผมเห็น
ผมรีบไงผมรีบไงเพราะว่าผมผมแบบ
เนี่ยคุณไม่มีสติไง
ชัดชัดไปฮิวสยามหน่อย
ผมมีสติแต่หมูตุนทำผมโลกลากอะครับผมขอโบย เออฟิล่ามาขวา
ขยับขยับขยับโอเคฟิล่าขวาฟิล่าขวาฟิล่าขวา
เปิดฮิวให้ผมหน่อย
นี่ถ้าไม่ได้หมูตุนนี่ตายนะผมบอกเลย
คิวเปิดฮิวไว้
ดีได้เป็นดี
อ่ะต่อ
เฮ้ยมีบ่อมีบ่อ
มีประโยชน์จริงๆเลยเนี่ยโอ้ยมุนจูนตายมุนจูนตาย
ขยับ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 
เย็บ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 
เออดีดีเนี่ยถ้าไม่ได้สไปซี่กับหมูตุนนะ
ขยับขยับ
ผมบอกเลยนะไม่ผ่านแน่นอนเนี่ยไอ้ tanatos ชั้นสามเนี่ย
มึงเจอไลฟ์โค้ช สไปซี่กับไลฟ์โค้ชหมูตุ๋นเข้าไปมึง
เออ
เอ้ยอะ
เหี้ยตายหมดเหี้ยตายหมด
ต้องไปหมดละ
ปล่อยแล้ว
เป็นอะไรวะ
นี่ไง
ปล่อยแล้ว
ถ้าเกิดไม่บอกเนี่ยไม่ตีขึ้นเลย
อ่ะเดี๋ยวเรารับแมวก่อนสองแมวสองแมวเท่านั้นนะครับรวมไปสิบเจ็ดแมวเราเอาแค่นี้จริงๆเราไม่เอาเยอะนะครับอ่าโอเคนะเดี๋ยวนะขอดูก่อนสิมาที่เติมเงินนะครับเห็นมีอะไรมาใหม่แวบๆนะครับนี่หรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับ Gift Exchange Con นะครับเฮ้ยโหยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไหนลองดูสักหน่อยดิสักหนึ่งอันดูลองเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนว่าเป็นยังไงครับปึ๊บ เฮ้ยง่ายเกินโอ้โหมาถึงได้เลยครับผมอ่านี่เองนะครับที่เขาแลกกันนะครับที่เขาว่าดีนักดีหนาเนี่ยครับผมอันนี้ใช่ไหม damage เต็มเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่เราโอ้โหแรงเกินมันได้ เอ ที เค อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเนี่ยทำเล่นไปอ่าเอาเท่าไหร่ดีครับ Richman Shop จัดให้นะครับอย่างนี้เอากดรับทั้งหมดเลยนะครับผมเออมาแล้วครับผมหกร้อยเมลอะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองสักมันต้องใช้ห้าเหรียญใช่ไหมถึงจะได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองห้าเหรียญก่อนนะครับ อีกสี่คีย์อันนี้ก็เหลืออีกสี่อันดิถ้าสี่อันเราออกหมดเลยนี่คือเราก็ได้จบเลยนะ สี่อันเนี่ยเพราะว่าเราขาดแค่สี่ สี่เม็ดใช่ไหมเม็ดแรกไม่มาเม็ดสอง สามเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ดหกปุ๊บสามอันขอสักสามอันปุ๊บ โอ้โหมาสองอันนะครับอืมมันก็ได้ยากอยู่นะครับโอ้โห เอ ที เค หกอ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาขอแบบทีเดียวเลยสิบกล่องสิบกล่องสิบกล่องหนึ่งร้อยแมวจัดไปสิบกล่อง สิบกล่องจัดไปจบเจ้าไม่เล้าหรือสิบทีเลยแบบว่าห้าทีแบบงงๆ ปุ้งโอ้โห ห้าทีมาหนึ่งกล่องนี่มันเรียกว่าเกลือหรือเปล่าครับเนี่ยอัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอใช้สูตรหน่อยขอใช้สูตรหน่อย ปึ๊บ อ่าต้องกดอย่างนี้ต้องเดินต้องเดินกดอีกทีนึงอีกทีนึงจบเลยอีกทีนึงจบเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอ๋อยังไม่มาว่ะอีกทีนึงอีกทีนึงขอจานขอจานขอจานข้าวขยับท้ายนิดนึงปัด ขยับขวา เฮ้ยไม่มาว่ะเหลืออีกทีนึงอ่ะ อีกทีนึงหนึ่งสองสามขึ้นไปได้หนึ่งช่องแล้วกดปึ๊บ เออ เฮ้ยมันได้ง่ายครับมันได้ง่ายถือว่าเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ได้ง่ายอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมแลกเลยแต่ว่าถ้าเราถ้าเราจะใส่เนี่ยต้องหาอีกห้านะฮะซื้อดิเฮ้ยมันซื้อได้ไม่จำกัดด้วยนะครับเนี่ยโอเคผมฝากเลยหนึ่งเปอร์เซ็นต์อุ้ยดีอยู่นะถูกถูกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในราคาห้าสิบเหรียญนะครับเผื่อแบบบางคนได้ง่ายๆหรือใครจะเอาอีกก็ได้นะครับเนี่ยผมกดอีกหนึ่งทีดิโอเคหมดก็ได้มาประมาณนี้ถือว่าดีนะได้เหรียญออฟแมวด้วยนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเอาทีนี้มันแมวมันเหลือปะเนี่ย โอ้แมวเหลือแล้วไม่รู้จะทำอะไรในชีวิตผมจะเป็นอย่างเงี้ยผมจะเคว้งคว้างตลอดเลยนะครับขออีกนิดนึงขอขออีกสักแปดกล่องแล้วกันเลขให้มันดูสวยๆอะสี่ร้อยนะครับให้มันแบบสวยๆหน่อยหนึ่งสองโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วไปเร็วไปหัวใจวายอย่างงี้ไม่มาเลยครับกดจังหวะเดินจังหวะเดินแล้วเรากดไปด้วยหนึ่งกล่อง สองกล่อง เฮ้ยสามกล่องเอ้ยมาอยู่หนึ่งสี่เฮ้ยมาอีกหนึ่งเออสองแล้วอีกทีนึง เออหือแปดกล่องมาสองอันว่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับเอาไปแลกอะไรดีเนี่ยนะครับโหจริงๆมันแลกได้หมดเลยนะครับเนี่ยสวยอยู่นะเอาไปแลกให้มันดูสวยๆเป็นแฟชั่นเฟี้ยวๆดีนะเอ้ยผ้าปิดปากนะครับอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้หมวกใช่ไหมโอเคนะฮะ เอ ที เค เอ็ม ที เค เนี่ยแลกดีครับผมรออะไรนะฮะอันนี้ M Max เอช พี หกสิบคือผมว่าเราหาอีกสองเหรียญเพื่อเอาอันนี้ไหมโอ้อันนี้ก็อยากได้อะครับ ดูดิ Max เอช พี หนึ่งร้อยยี่สิบอะ เอาไงดีอะครับเอายังไงดีนะ เออเออเอยเฮ้ยโอ้โหขาดอีกสองอันนี้ผมขอลองอีกสองอันสุดท้ายของขออีกนิดนึงขอขออีกสักแปดกล่องแล้วกันเลขให้มันดูสวยๆอะอันนี้ผมขอลองอีกสองอันสุดท้ายของจริงแล้วก็ไม่จะซื้ออีกแล้วสองอันสุดท้ายเพราะว่าเราต้องการแค่นี้นะครับมา โอ้ จานไม่มาเจ็บมา โอ้ โอ้ จานไม่มาครับอีกแค่สองทีผมว่าแล้วผมลืมอะไรผมลืมเปิดเสียงครับมันไม่มีเสียงอันเดี๋ยวเราซื้อทีละอันเลยถ้าเราได้เราจะพออันนี้ของจริงและของจริงและซื้อทีละอันถ้าได้คือพออ่าปึ๊บไม่ได้ครับซื้อต่อเห็นไหมเราใช้ระบบการแบบถ้าได้ปุ๊บเราพอไงอันนี้คือคือความพอดีของเราไงปึ๊บ อ่าเห็นปะ เฮ้ย มันไม่ได้จริงเหรอวะได้ปุ๊บเราพอเอ้ยขออีกทีนึงอีกทีนึงครับขออีกทีนึงขออีกทีนึงครับลูกพี่อีกทีนึงแล้วพอเลยครับลูกพี่อีกทีนึงโอมนะโมตัสสะมาเลือกก็เกยแล้วเกยเพียง อ่ายังไม่มาครับโอเคโอเคอีกทีนึงเราพออีกทีนึงเราพอสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อ่า มันแข็งว่ะไอ้นี่มันแข็งอยู่ไอ้นี่มันแข็งอยู่มันสู้ว่ะ มา ไอ้ยา ความเจ็บคืออะไรครับความพอจะอยู่ที่ความพอดีแต่มันไม่มีพอดีไงครับเอ้ย หนึ่งทีครับขอแค่หนึ่งทีครับลูกพี่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเราตีบวกอะขยับขยับขยับหาดูสูตรจังหวะขึ้นหนึ่งแตกสองขึ้นหนึ่งแตกสองไป ไอ้ มันเริ่มแล้วครับมันเริ่มรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะ จบ เอ้ยอีกหนึ่งอันคุณพี่ครับผมมันเอ้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ของจริงไหมครับเนี่ย ไอ้จบสักทีครับ จริงๆเราเอาอันนี้ดีกว่านะครับเนี่ย เอ็ม ดี เอ ดี เค บวกหก เอ็ม ดี เค บวกหกอ่าอันนี้ดีกว่าหรือเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าเลือดเยอะคืออยากได้สองอันอีกเลยต้องกดอีกแล้วอ๋ออันนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ เอาอันนี้ก่อนนี้ก่อนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ถ้าเติมแพ็คหนึ่งบอกว่าได้หมดเลยนะครับเติมที่ไหนเติมที่ร้าน Richman Shop นั่นเองนะครับเราจะมาออฟขวานนี่กันดีกว่านะครับผมอยากได้ขวานไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวระบบมันรู้อีกผมอยากได้อะไรอ่าเนี่ยคือเรียกว่า ไอ คิว สามร้อย โอ้ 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 ตีไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เขาเรียกว่าแมวปล่อยเลทนะครับแต่ปล่อยอย่างนี้อย่าปล่อยดีกว่านะฮะอ๋อขออนุญาตลบเฮ้ยอย่าอย่าเหลือบมองว่าข้างบนจะหมดแล้วอย่าเหลือบมองครับ ไอ้ยาหมดแล้วครับผมโอ้โห นี่แหละนะคนจนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราไว้ถลุงกันใหม่นะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับอยากจะเติม rom เติมได้ที่ร้าน Richman Shop นะครับผมนะเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเติมกับ Richman Shop เท่านั้นนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ